สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะ อี พี ที่สี่สี่แปดกันแล้วนะคะพี่จ๋าจัดโปรโมชั่นสำหรับรอบเย็นค่ะพี่จ๋าองค์ละสองร้อยบาทนะคะพี่สองร้อยบาททุกรายการต้อนรับปีใหม่นะคะพี่จ๋า ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์แปดสี่เก้าหนึ่งห้าแปดศูนย์หกห้าจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี สี่สี่แปด แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่จ๋าจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่วันที่หนึ่งนะคะพี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อจงเนื้อตะกั่วค่ะ โปรโมชั่นสุดพิเศษปีใหม่ค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะ เหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อจงเนื้อตะกั่วค่ะ หมายเลขหนึ่ง สามร้อยบาทค่ะพี่เอ้ยสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะวันนี้มีมาให้พี่ๆได้รับชมกันทั้งหมดสามสิบสองรายการค่ะหมายเลขที่สองเป็นเอ่อ พระล่วงหลังลิ่มนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะพี่ เนื้อตะกั่วค่ะ สามร้อยบาทเอ้ยสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะสองร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขสามเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดค่ะ เหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดหมายเลขสามค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทนะคะพี่เหรียญรัชกาลที่เก้าทรงผนวดสองร้อยบาทค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท้วมพร้อมการเลี่ยมค่ะ เลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทหลวงพ่อท้วมพร้อมเลี่ยมค่ะ วัดเขาโบสถ์ค่ะพี่จ๋าอำเภอบางสะพานเหรียญหลวงพ่อท้วมค่ะ สองร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะ เนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะพี่จ๋า พ่อท่านคล้ายนะคะพี่หมายเลขที่ห้าค่ะ แบ่งปันสองร้อยบาทนะคะพี่จ๋า อี พี โปรโมชั่นสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่หมายเลขที่สามเป็นพระปิดตาเนื้อผงพุงป่องค่ะ ปิดตาหมายเลขหกค่ะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงพุงป่องเก่าสวยเลยค่ะ สองร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋า มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ หมายเลขเจ็ดค่ะ สองห้าสามเจ็ดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเกษมสองร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะพี่จ๋า ปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่เหรียญบาทน้ำมนต์ค่ะ หลวงปู่หมุนตอกหมายเลขตอกโค้ดค่ะพี่จ๋า เหรียญบาทน้ำมนต์เก่าสวยสองร้อยบาทหมายเลขที่แปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลขเก้า สองร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะ หมายเลขสิบเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทเกตทะลุซุ้มเนื้อเก่าเลยค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่ พระสมเด็จสองร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะสิบเอ็ดเป็นสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าด้านหลังปั๊มตรานะคะพี่ด้านหลังมีตราปั๊มมาค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆเลยค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าสมเด็จแซยิดแขนหักศอกหมายเลขสิบสองค่ะ แบ่งปันที่สองร้อยบาทค่ะพี่จ๋าแซยิดแขนหักศอกเก่าสวยค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ แตกลายงานเนื้อเก่าสวยค่ะสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าแบ่งปันสำหรับ อี พี เอ่อโปรโมชั่นสุดพิเศษต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่จ๋า รายการละสองร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบสามค่ะสิบสี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมพร้อมการเลี่ยมค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหยดน้ำนะคะพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหลวงปู่ทิมหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวนะคะพี่ เขี้ยวแกะรูปเสือค่ะพี่จ๋าเป็นเขี้ยวมีร่องรอยกันจานเลยค่ะ เนื้อเก่าฉ่ำสวยเลยนะคะพี่เขี้ยวแกะรูปเสือ มีรอยจานค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเขี้ยวเก่าสวยเลยค่ะ วัดขนาดเทียบตังเหรียญหนึ่งบาทขนาดประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าเขี้ยวนะคะพี่สองร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงปู่แหวนค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่แหวนค่ะพี่ เก่าสวยเลยค่ะรูปหล่อหลวงปู่แหวนนะคะพี่จ๋า หลวงปู่แหวนสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าสวยหมายเลขสิบหกค่ะ สิบเจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเตารีดเก่าสวยสองร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสำหรับวันนี้สองร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยหมายเลขสิบแปดค่ะ ปีสองพันห้าร้อยห้าเอ่อสี่สิบค่ะพี่จ๋า ด้านหลังเขียนมาว่าปีสอง สองห้าสี่ศูนย์ค่ะพี่ สามร้อยบาทครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ หมายเลขที่สิบเก้านะคะพี่จ๋า เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่ หลวงพ่อปานเก่าสวยนะคะพี่จ๋า สามร้อยบาทพระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะ สองร้อยบาทแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่ยี่สิบค่ะพี่ เป็นเหรียญ เหรียญอนุสาวรีย์นะคะพี่จ๋าสร้างชาติค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญอนุสาวรีย์สร้างชาตินะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สองร้อยบาทค่ะ ราคาเดียวสำหรับวันนี้ต้อนรับปีใหม่สองร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะเป็นท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่เจ้า นี่ค่ะ รูปหล่อท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยเลยค่ะ สองร้อยบาทค่ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยหมายเลขยี่สิบเอ็ด สองร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานบัวค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อฐานบัวเก่าสวยค่ะ ใต้ฐานมีลายเซ็นค่ะพี่จ๋าสองร้อยบาทเก่าๆสุดคุ้มนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ สองร้อยบาทค่ะพี่จ๋าแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะยี่สิบสี่เป็นพระอุปคุตเนื้อทองผสมค่ะพี่ อุปคุตเนื้อทองผสมหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋า สองร้อยบาทค่ะยันหลังชัดสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่พระอุปคุตสองร้อยบาทค่ะยี่สิบห้านะคะพี่ ยี่สิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อโตวัดบางกะทิงค่ะพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพระเนื้อดินพร้อมเลี่ยมเลยค่ะพี่พร้อมใช้งานค่ะสองร้อยบาทหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะ พระรอดเนื้อดินนะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆค่ะพี่ สองร้อยบาทนะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่ เอ่อยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงตานะคะพี่จ๋าหลวงตามหาบัวค่ะเหรียญสีทองพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้พร้อมใช้งานค่ะ เหรียญหลวงตามหาบัวค่ะพี่จ๋า ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะสองร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็นเต่าหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ หลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะคะเอ้ยเต่าหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าสองร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะเต่าหล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าๆหมายเลขที่เอ่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินสภาพคือมาแบบนี้ค่ะเป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะพี่จ๋า เก่าสวยหน้าตาไม่มีแล้วนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่เก่าๆค่ะพี่จ๋าแบ่งปันเลยค่ะพี่สองร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบค่ะพี่จ๋า สามสิบเป็นหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ เป็นรูปหล่อพ่อเงินนะคะพี่จ๋าสองร้อยบาทหมายเลขสามสิบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเอ้ยสองร้อยบาทค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ อี พี โปรโมชั่นของเราค่ะสามสิบเอ็ดค่ะพี่เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะค่ะพี่สองสี่เจ็ดห้าค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะสองสี่เจ็ดห้าเก่าๆสภาพใช้สองร้อยบาทเลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ อาจารย์แจ๊ะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่สองร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสองร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าวันนี้เป็นโปรโมชั่นค่ะพี่จ๋าจัดโปรโมชั่นสำหรับปีใหม่องค์ละสองร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสองร้อยบาททุกรายการจัดส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นโปรโมชั่นแบ่งปันยามเย็นสี่สี่แปดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า